มาครับโอเคนะคันแรกเลยนะครับเป็นรถอะไรครับน้อยหนาเช <laser S 2> ิญ er เลยครับลำดับที่1นึงค่ะเป็นนิสสันมาร์ต1.2ปี2 1เกียโ์ต้น 1200cc อนกรมสิทธิ์ภายในร้อสิบวันนะคะนี่เข้าราการอื่นหนึ่งพบาทมาครับนิสสันมาร์ครับท่านสนใจเชิญเลยครับหน้าร้านสองแสนกว่าครับราคาที่1นึ่งแสนบาทนะครับนิสสันมาร์เริ่มที่หนึ่งแสบาทครับราคาหนึ่งแสบาทเริ่มหนึ่งแสบาทหนึ่งแบาทสนบาทาทบาท

ห้าหปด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 นึ่สาจบที่158,000สคันนี้เป็นเกมแมนนวลนะคะลูกค้าหนึนะครับโอเคครับมาเชิญเลยครับรถอีกหนึ่งคันนะครับบริโอนะครับโอ้โหรถสวยมากรถแค่2ปีเท่านั้นนะครับบร i โอเจ0ดหมืโรเท่านั้นนะครับอ๋อขายเกือบ4แสนครับเปิดราคาแค่นี้ให้ไปยัง2 5 0แา่บาทนเริ่มที่ หมื่นบาทครับปราค5สองแสนห้าสองก้าศสองก้าสีสองก้า่สอง้ากสองสองก้ปดสองก้าแปดสองาแปดสอก้าดหนึ่งสอ้าสตูี่สองสีหนึ่งสอสหกสอหนึ่งระดดหนึ่งสองสสนพันบาทนะัสองแสนสองเจ็ดสูดสองจ็สูดสอจดูหนึ่งสองเจ็ดสูดสองสอแสเจ็ดสองสองเจ็ดสอี่องสี่สอดสีหนึ่งสองเจ็ดสี่น่อแสเจ็ดหมนสี่พันบาท ยี่สิบสี่พันบาทนะครับขับที่สี่ลำดับที่สี่คนนี้ค่ะเป็นโรตาร์ไทเกอร์แคปนะปีสองพันสามกิบแม่นวดสองพันหนึ่ร้อยสี่สี่ต้องการกรรมสิทธิ์นายยาวลาที่กำหนดค่ะมาอีกหนึ่งคันครับกระบะไทเกอร์ครับหลักหมื่นเท่านั้นนะครับหน้าร้านขายเกือบสองแสนแล้วเปิดราคาหกหมื่น

ตตตตตหนึ่งตสตตตบตตบตหนึ่งตตบตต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 ียมหนตตตตตบที่1นึ0 0แสนสี่บาทค่ะพี่ใช้ป้ายความราดเร็วเลยนะครับซื้อได้รถสวยโคตรสวยมากสวยมากนะครับแล้วก็ถูกมาเลยสองแสนกว่านะครับอ่ะ โอเคนะ่ะโอเคครับอีกหนึ่งคันนะครับนี่ก็ว่าบอนเทียนะครับมาหน้าร้านอัแสนกว่าแล้วเปิดเท่าไหร่ห้าหมืนบาทครับแล้วจะท่าหมื่นบาทท่าหมื่นบาทท่าสองท่าสอท่าหนทาทาปดเาหม่บาทเจ้าสอ้าส่้าแป้าหมนบาท้า้า้าปดเจ้าหนบาทเ้าอ้า้าองเ้าส้าสาจ้าสจ้าเ้า้าจ้าสาจ้าสาจ้าสอจ้าสาสอาสี่้าส้าทีาสองเ้าสาสอาสี่้าา่างเจ้าสาสอา้าาา บาทเดนะาเน้ำหนึ่งบาน้สองแสนสอบาทะาทีบอนาสิบาทน้ำหนึ่งบาทสองแสนบาทดนบาทน้าะาหนึ่งสอดัน ครับลูกค้าใช้ป้ายฟังได้เลยนะครับโอเคนะครับอหนึ่งขอบคุณค่ะกดแชร์กดไลค์ได้เลยนะครับลูกค้านะครับผ่กดเฟซบุ๊กไลน์นะครับดูได้เลยนะครับสามารถชมงี้ทุกวันศุกร์นะครับบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่งเราเริ่มถ่ายทอดที่กรุงเทพนะครับสนใจดูได้เลยนะครับอันนี้ลำดับที่สิบนะคะเป็นทอร์ดาซิตี้ซีเอ็ สอเกียรโต้น0่งั่ีตามสภาพไม่ัำชอบกันโอนแชสซีมีล้อเชื่อมไม่มีแบตเตอรี่ครับอีกหนึ่งคันครับน่าสนใจครับรถยน์คันละ4ี0 0 0ืบาทนะครับรถที่สี่หมืบาทครับเปิดรหัสที่สี่0มืบาทเปดสี่บาทรลืาดสี่สิบี่บาทสองบาทสิบสี่บาทสงสิบบาทสี่สบาทสองบาทสบบาทสบาทับหนึ่งบาทบสอบาทาบาทถราบาทถ้าบาทถบาทบึ่รับปสบาทเป็นสครับเปสบบาทถา่ปสิบบาทรับึ่ระมาสี่ับสมนสี่บาทกเาาครับเปบา จบที่56,000บาทป้ยป่ายปยชูกล้องชูกล้องแหมโบกขาพี่โบกขาวชูกล้องอย,<า>ยเออ<ม>หกห้า <บก S 2> นะครับเทียบมามาเชิญต่อเลยครับ13บคันนี้ค่ะเป็นอีสุด,ดีแม็กซสิประตูปี2 0 0 4ี่เกมแมนวน2้0 0ีิต้องกรกรมสิทธิ์ในระ,นระนนยะเวลาที่กำหนดนะคะอีก1ครับกรบบาน่าสนใจครับแสนกับบาทเท่านั้นครับ0แส0 0 0บาทแล้วตีแสนกบาทเดต่อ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 

มาครับอีกหนึ่งคันโหรถยนต์ราคานี้สองพันสอพันบาทเลิกที่สอบาทสอบาทขายสองบาทสบบาทสองบาท่งสองงสงสองสามสองสามสองสอสองสสองสสีบบาทสบบสีสิบสบขายสิบบาทสิบบาทห้0 0ันบาทาสองสองขายห้าพับสองาพันสาพันหาพัขายห้าพันาแปงสองบาทหนึ่งสองาสี่ห้าสสองงปดหงงสองจบาบาท 301ูน่นะครับกูขายแต่2000นแครับ10บาทมาดูรถแจกฟรีกันคันนี้เป็น Honda Civic 1.5ปีเกเกียร์แมนดวนัีค่ะคันนี้อธิบายรถแจกฟรีก่อนนะครับลูกค้าบางคนอาจจะมาใหม่อาจจะไม่เข้าใจหรือคนเพิ่งดู a c e b o o k ไลน์นะครับรถที่แจกฟรีหมายความว่าไม่มีค่าใช้ใจ่ายอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องจ่ายค่าเดินการไม่มีค่าขนย้ายไม่มีค่าอื่นๆไม่ต้องมีอะไรรถปกติมีเล่มทุกอย่างครบนะครับแจกฟรีผมเริ่มจากศนบาทมีคนยกราคาแบลเพ ใช่ไหมครับนั่นหมาความ่าถ้ามีคนยกแค่คนเดียวศนบาทเอาไปเลยไม่ต้องจ่ายเลยทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดมีคนยกสู้ราคาจะปรับขึ้นครั้งละพันหนึ่งเข้าใจตรงกันนะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นเสร็จแล้วนะครับให้ฟรีครับเริ่มศบาทครับเริ่มศูบาทหนึ่งบาทสงพันบาทขายสองบาทสามบาทสี่พันบาทหบาทเจ็บาทแปดนบาทน้ำหนึ่งเก้าบาทก้าบาทนเก้บาทน้ำสองเกบาทหนึ่งพับาทหนึ่งพันหนึ่งาหนึ่งสบหนึ่งาหงพัน 1หนึ่งสอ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 งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่สี่หนึ่งสี่สองี่สห้นึคบงนเ็เต็เ็มหงองสแปดแปนงสองสองเกคำงงบาพันบาทนับสองืเก้านะ็สสองนเก้ศูนย์ขอบคุณนะคะ29งหมเกบ็ดเสร็จเลยนะครับเสร็จไม่มีค่าขนย้ายไม่มีค่าดำเนินการนะคะเท่านี้เลยนะครับโอเคนะครับอ่ะเชิญ หลักแสนครับสวยมากครับตึงแสนแปดหมื่นบาทถ้ากบลาติแสนแปดเริ่มหึปุดประตูนประตูตอตอนประตูตอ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 นปรตูตอปรตูนปรตูนปรตูนปรตูตูขายเกระตอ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 ตอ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 ต่อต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 

หน2่นับแปดบาทแปดพันาแปับาทหนึ่งสออนับสมนย์ศนสนับจบที่สองแสนสามหมนบาท2 30นะครับใช้3ามนะครับโอเคครับเชิญครับเดือดนะครับโดดเลยนะครับ38 38คันนี้มาแล้วค่ะเป็นดิสันเอ็นวีจุ หักพันครับรถยนต์หลักพันครับี่สันแอนด์วนะครับหลักพันนะครับมาคันนี้เปิดราคาเพียง800 0บาทคันี่สันแอนด์วนะครับ8ปดพันบาทเลิแปบาทบปทบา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 ทหทบาทบัทบาทหนึพันบาทานึ่งับาทานบาทหนึ่งพันบาทาทึ่งพันบาทาทึ่งพันบาทานึ่งพันบาทหทึ่งพับาทาทึ่งพ1นบาทหนึ่งบาทหนึาทพบาทบาทนึ่บาทบาทบาทหนึบาทนบาทหบาทบาทหนึ่งพนบาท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 

ได้ลนึ่งสี่หนึ่งสอนสี่นับจบที่สองแสนห่งหมื่นสี่พบาทหนละกลัวใจเฮียงจริง155โอ้โหแทบจะชูแทงกล้อง นะครับเราสายทอดสดจากสยามอิเตอร์การประมูลนะครับไลฟ์สดนะครับเฟซบุ๊กนะครับทุกวันศุกร์นะครับบ่ายสองโมงตรงนะครับนะครับก็ออนไลน์น่าจะะมาณสักบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะครับถ้าจะรู้ข้อ่าวข่าวสารของวงการรถนะครับราคารถนะครับของสยามอิเตอร์การ์มบูลนะใครง่ายใครใก็ประมูลได้ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ที่โชว์ด้านล่างไว้นะครับเราจะออนไลน์แค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแล้วเจอกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับผมเอ็มซังและไหนหน่าจังโอเคครับถ้าสนใจนะครับเชิญเลยศุกร์หน้าเจอกันนะครับขอบคุณนะครับ